เป็นยังไงบ้างเมื่อเจอเบ๊ะ
โอ้ก็คงจะยิ้มแป้น
เจอแบะก็ยิ้มแป้นเลย
เดี๋ยวรอเขาคงน่าจะลุ้นละทีนี้ใครรอรับใครรอรับ
อืม
เขาคงจะลุ้นเลยว่ามีใครมารอรับเขาไหมเนี่ย
ได้
มาแล้ว
สามช่องใหญ่เลยฮะนะรอรับฮะ
โอ้โฮ ทำช่องใหญ่เลยเหรอ? ติงติงติงตะลิงติงติง
มาแล้ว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  มาแล้วไปแล้วเบ๊ะไปรับแล้วเบ๊ะอุ้ยโอ้ยจะจะยิ้มและยิ้มใหญ่เลยยิ้มใหญ่
มาแล้วเอ๊ อี
ยิ้มใหญ่เลยตอนนี้
<chuckles> เออ
วันนี้
ยาย ยิ้มเลย
เอ้ยยิ้มใหญ่เลย
<chuckles> จ้ะ
สวัสดีคุณครูสวยมากเลย
เอาผ้าห่มมา
อุ้ยไหว้คุณครูสวยโอ
ผ้าห่มมาอา ส้วัสดีค่ะ
ยไหว้ป้าแอนสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ยิ้มแฉ่ง
ะ
ฮะ แล้วผ้าห่มอยู่ในกระเป๋าเหร้อ?
โอ ยยิ้มใหญ่เลย
ไม่ป้าผมไม่ได้เอามาคือเอาเฮ้ย
วันนี้จะนั่งรถคันไหนคะ
อยู่ในกระเป๋ามั้ง
ดูสิ
อ้าว
ดูดิ เฮ้ยลืมชมบัตรไม่ได้นะ อู้อยู่นี่
เอ๊
โอ้
เออไม่เป็นไรลงไว้ตรงนี้ก็ได้
ย <chuckles>
ย
อืม
ลืมสมบัติไม่ได้แล้วเนี่ย
เออ
เออ
อืมไปแล้ว
ตับ ถักเปียอย่างสวยเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มีสามคันให้เลือก
ขึ้น
ฮะ
นั่งรถไหนคะขึ้นคันไหน
คันไหนลูก ขึ้นคันไหนลูก
อ่าขึ้นรถเบ๊ะขึ้นรถเบ๊ะ
โอ้ โอ้วันนี้เบ๊ชื่ออะไรมารอด้วยนะ
<laughs>
อุ้ย
เออ มีไอศกรีมเต็มตู้เย็นเลย
มา อุ้ยเบ๊ะซื้ออะไรมาให้มินน้อยกิน
ไป
ไป
ไปเร็ว
ไปไป
เร็ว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 ไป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 
อืม ยิ้มหวานอุ๊ย
ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปขี่ไป
ลูกใครเนี่ย
เออ
ช่างน่าฮักจริง
ไปไปไป ไป เอฟ ซี วันนี้เบ๊ะเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะวันนี้อุ้ยตื่นเต้นจังเลย
เออ
เขาจะแบ่งป้าแอนกินด้วยไหมเนาะ
เพราะว่าสัญญากันแล้ว
เออ
อุ้ย ไปเร็วไปไปไป
เออ
ไปไป
กันค่ะ
อืม
เออไปไป
ไป
ไป
ไปกันค่ะ
เลี้ยวเลี้ยว
อืมไป
เลี้ยวเลี้ยวไป
จะไปซ้ายหรือไปขวา
ไปแล้วพี่น้อง
นี่นะคะ แอดมินน้อย
สวยสวยอ่ะ นะ
ค่อยไม่ยอม ค่อยเอาดาก
โอ้วันนี้สามคันวันนี้สามคัน นี่มารับหลานสามคันรถเลยวันนี้
อื้อฮือ
เอาไปไปไปก่อนไปก่อนไปก่อนเอาไปไป
อารมณ์ดีมาแล้วเห็นเบ๊ะอารมณ์ดี
อืม อ่า วันนี้กลับมาจากโรงเรียนอารมณ์ดีนะคะ แอดมินน้อย นะคะ ก็ได้รับแอดมินน้อย กลับมาจากโรงเรียนแล้ว เอ่อ น่ารักมากนะคะ เอฟ ซี อา
จำปาดง
ลุงเสือน่ะ สวัสดีลุงเสือด้วยสวัสดีลุงเสือด้วยเอ้
ค่ะเก่งมากค่ะ
ย โอ้ยน่ารักจังเลยอุ้ยไปดูซิมีอะไรในตู้เย็น
ไปดูมีอะไรก่อน
มีอะไรในตู้เย็น
ในตู้เย็นในตู้เย็น
ในตู้เย็นไปเปิดดูซิ
หนูเอาไม่ถึง
ขอให้เรา อ่ะเบ๊ะไปเบ๊ะไป
หาไอศครีม
อ๋อมีไอศครีมด้วยเหรอ
เออก็ซื้อมาแช่ไว้
มีอะไรมาฝากมีอะไรมาฝาก
ปีโป้
โอ
ปีโป้
้
แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวแม่ไปดูให้ตรงนี้แต่ต้องดูตรงนี้ตู้นี้ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้
โอ้โห อ่าโอ้ยมีปีโป้มีปีโป้
<laughs> มีอะไรอยู่ในตู้
เพราะว่า สัญญากันไว้เมื่อเช้า
นี่ สัญญากันแล้วแต่เช้า
โอ้ ยิ้มใหญ่เล
เขาบอกว่า
ย
หนูอยากกินปีโป้นุ่มๆนะเบ๊ะแล้วก็อยากกินไอศครีม
อ่าอ่าเอานั่งตรงไหน
ก็เลยเดี๋ยวเบ๊บอกว่าเดี๋ยวเบ๊จะไปซื้อมารอ
นั่งตรงนี้แหละลูกนั่งตรงนี้แหละ
ขอบคุณค่าก่อนลูก
ขอบขอบคุณแม่ก่อน
โอ้ยไหวสวยว่ะ
แกตัวนี้แล้วนี่แหละแช่ไปก่อนไหม โอเค
เออ
ว้า
อืม
โอ้ย
วเอาเปลี่ยนชุดกันไหมลูก
ได้ทาน
มันจะ
เออเดี๋ยว
สมใจแล
เปื้อนไหม
จะเลอะชุดนักเรีย้
ว
มันจะเปื้อนเนาะ
นไง
เดี๋ยวมันจะเปื้อนลูก
ใช่โอเคเปลี่ยนก็ลูกเออเดี๋ยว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 ไปเอาเอาชุดมาให้เปลี่ยนก่อนนะ
เปลี่ยนชุดก่อนเปลี่ยนชุดก่อน อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
เปลี่ยนชุดก่อนค่ะแป๊บนึง
อ่า
โอ้ยอยากเห็นเอ็มมินน้อยถอดเสื้อผ้าจังเลย
อ่าเราต้องปิดก่อนนะเพราะว่า
<laughs> ยิ้มใหญ่ยิ้มใหญ่
เราไม่อยากเห็นเลยอ่ะ เอ ไอ ไม่ชอบ
เอาเสื้อกันเสื้อกันเสื้อ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ย เสือ ทำไมเสียงเป็นงั้นลูกไม่อะไรคะ
มันเป็นอะไรเลยลูก เอา
ไม่ไม่อะไรนะไม่ไม่สบายมั้ง
ไม่บายเหรอลูกไหน เดี๋ยวอันนี้แช่ไปก่อนเนาะกินทีละอันเดี๋ยวไม่สบายนะลูกนะ
อืม
ว้า
โอ้ยน่ากินจังเลย
วฮะ โอ้ แตงโม
โอ้ย
เขาบอกอยากได้แบบอะไรนะผีเสื้อแต่มันไม่มี
เออ อร่อยอร่อยอร่อยเลยอร่อย
อ๋อไอศครีมรูปผีเสื้อเหรอ
จ้ะ
อืม
มันจะเป็นสองตัวติดกั้น
เปลี่ยนชุดแล วเปลี่ยนชุดแล้วเป็นสี
อืม
อู้อร่อยเลย
โอ้ไอศครีมแตงโม
อู้
โอ
อื้ ม
อร่อยเลยลูก
แตงโมอร่อยอร่อยเลย
อุ้ยอยากกินอยากกินอยากกิน
อันนี้แช่ไปก่อนเนาะ
โอ้อยากกินปีโป้จังเลยอยากกินปีโป
อืม้ เดี๋ยวแบ่งป้าแอนกับพี่เสือนะคุณเสือนะ
อ่านักเรียนมาแล้วนักเรียนกลับมาแล้ว
อยากกินปีโป้จังเลยมีปีโป้ตั้ง
เอา
เรียนมาแล้ว
หนึ่งถุงใหญ่แน่
อู้เอาพี่นาเดียมาแล้ว พี่นาเดียมาแล้ว
เอ้ยมาพร้อมกันเลยมาพร้อมกัน
อ่ะ อ่ะพี่
อร่อยอร่อยอร่อย
พี่มิวมาแล้ว แบ่งพี่มิวไหม เรียกพี่มิวสิ
เอ๊ะจะแบ่งอะไรป้าแอนเนาะนี่ยืนดูนาน
<laughs>
เออกวักพี่มิวแล้ว
แล้วเนี่ย โอ้ยืนดูนานแล้วเนี่ย
อ้าวกวักมือเรียกแล้ว
เข้าสู่อย่าง
เข้ากินนี่ซึ่งก่อนนะในหวดนะ ที่ฝาหม้อปิดอะ อย่างนั้นก็จะ
กัดที่ลูกอย่าเลียเดี๋ยวมันนั่นน่ะกัดเลย
ข้าวจะไม่หมด
ว้ายอย่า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 
เลียไหม
ปุ๊ปุ๊
อย่า อย่าทำอย่าง
ไม่ต้องเลีย
มีอะไรแกะเหรอ
นั้นลูกกัดกัดได้อยู่กัดได้
กัดเลยกัด
อยู่ไหน
เออ กัดกัด
กัดกินเลย
อืม
มันเย็น
อืม
เออมันเย็น
อย่าอย่าอย่าทำอย่างนั้นลูกเออกัดกัดลูกกัด
เออนั่นแหละกินให้หมดก่อน
กัดเลยกัดเลย
กัด
ตุ้ยว้า
โอ้โหโอ้
วไม่เป็นไรไม่เป็นไรกัดไหมกัดไหม
ยแตงโมหล่นเลย
กัดไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อย
อ้าว
เอ้า
เสียง
เอาเสียงไม่เป็นแบบนั้น
เสียง ทำไมเสียงเป็นแบบนั้นอ่ะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
เอ้าทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ หืม
เออเป็นไรอ่ะ
หนูเป็นอะไรทำไมเสียงแบบนี้อ่ะ
โอ้ป้าซื้ออะไรเต็มเลยไปรับป้าหน่อยเร็วแม่พี่
ไปรับป้าหน่อย
รับป้าหน่อยรับป้าหน่อย โอ้ป้าซื้อเห็ดมาเต็มเลยสวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีป้ายังลูกสวัสดีป้าก่อนค่ะ
สวัสดีป้ายัง โอ้ โอ้ยสวัสดีป้าแตนสวยมากเลย
อาตาช่างให้อา
เดี๋ยวป้าป้าป้ามาฟังเสียงเขาหน่อยเร็ว มาฟังเสียงหน่อย
เสียงเป็นไรอ่ะ
เร็ว
ไม่รู้เสียงแหบแห้ง
เร็วเสียงเสียงหายไปไหนไม่รู้
ฮะเสียงเสียงเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรคะ เสียงหายเลยค่ะ กินเลยค่ะ
สงสัยวันนั้นสระผมเยอะไปหน่อยมั้ง
กินเลยค่ะ
เสียงหาย
อ่าเสียงเป็นอย่างนี้นะกินค่ะกินไอติมอยู่นะคะ
ไหนจะแกะหรือยัง
อันนี้อันนี้อะไรแกงเมื่อเช้าบอกแกงแกงมันก็แกงแต่แรกนี้บอก
มันคืออะไร
อันนี้ค่ะเต๋าค่ะเต๋ามาขอแล้วก็
น่ะ
อร่อย
อร่อยอ่ะ
อ้าวเหรอ
โอ้มีอะไรเซอร์ไพรส์บินน้อยอีกแล้วของลุงครับป้าไม่รู้อะไร
ส่งถึง ส่งถึง
อ่านหน้าซอง
อ่ะ
โอ้อะไรเนาะ
อะไรอะไรอ่ะ
ว้า เหมือนเดิม
คือ
เขียนว่าอะไรอ่ะ จากหน้าซองนี่ไง ปุ๊แม่น้องห้มิวฝากให้แอดมิน
โอ ยลนซ่าอีกแล้ว
อื
น้อย
ฮะไม่น้อยลนซ่าอีกแล้ว
ม
โลนซ่า โลนซ่า แกะดูแกะดูแกะดู
อะไรอีก โอ้
อ
โลนืซ่ามาอีกแล้วครับ
ม
เออไหวบ่น้อยติ่มในมือค่ะ
แกะให้น้องดีละน้องขายไอติม
ก็เออดึงมาได้อยู่
เอาเอาเอา
เอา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 ทุลักทุเลเอาเอา
โอ้
อ้าลนซ่า
โลนจ้าอยู่นี่
ลนจ้าอีกแล้ว
โลนจ้า
อยากได้ด้วย
โอ้ยโลนจ้า
มีเสียงไหม
อ๋อมีสองตัว
เออ
ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
ลนช่าสองตัวเลย
สองพี่น้อง
โรซ่าสองพี่น้องเหรอ
เออ
โอละเฮโอละเฮเออมีเสียงไหม
ไหนก็มีชื่อด้วย
มีน้องแล้ว
ไหนดูสิ
เออ
น่าจะเป็นรุ่นนะเพราะว่ามันมีเขียนเลขด้วยอะ
ชื่ออะไร
อืม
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 น่าจะเป็นรุ่นมากกว่าชื่อ
ชื่อแม็ก ชื่อแม็ก
แม็กมันอันนั้นไม่ใช่เหรออัน
อ๋อ นี่ไงมีชื่อ
ข้างหลังอ่ะ ตัวนั้นอ่ะ ตัวใหญ่อ่ะ
หืม
ไม่
นะลูก
ดูที่ข้างหลังตัวใหญ่อ่ะ
มันหยดจะเสียแล้วลูก โอเค โอเคเดี๋ยว
มีชื่อไหมข้างหลังอ่ะอ้าว
ไม่มีตรงนี้ไม่
คลิปนี้ก็ประมาณ
ไม่มีเหรอ
นั่นไงเขียนในกระดาษ
นี้นะคะ
เดี๋ยว
กลับมาจากโรงเรียนก็เจอแต่ของดีๆแล้วแต่เสียงหายไปไหนไม่รู้
อื
<chuckles>
ม วันนี้เสียง
เมนเสียง
สวัสดีค่
หาย
ไหมเนี่ย ขอบคุณขอบคุณแล้ว
ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อย ขอบคุณค่ะ
เอ้
เอาลูกอ่ะ
ย
อันนี้เช็ด เช็ดแขนเช็ดแขน